กระหึ่มโลก ลิซ่าเคาท์ดาวน์ที่ไทยครั้งแรก จัดเต็มโซโล่สเตจเรียกเสียงกรี๊ดสนั่น วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกได้ว่าปังสมการรอคอยมากๆ กับการมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับศิลปินไอคอนิกระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลในปีนี้ลิซ่าจัดเต็มในฐานะ headliner ของงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า at ICONSIAM ขนเพลงฮิตมาให้เหล่าลิลลี่ รวมถึงบลิงและแฟนๆ ทางออนไลน์ ร่วมรับชมพร้อมแสงสีเสียงสุดอลังการสมมงลิซ่า โดยลิซ่ามาในเพลงลาลิซ่า Money Moonlit Floor New Women และเพลงที่คนไทยทุกคนรอคอยที่จะได้รับชมโซโล่สเตจของเธออย่างเพลงดังแห่งปี Rockstar ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ที่เข้าร่วมงานเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นก้องแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาเมื่อลิซ่าได้นำการแสดงส่วนหนึ่งของเวทีวิกตอเรียซีเครตที่เป็นการเดินแบบสับๆขึ้นมาเดินโชว์บนเวทีให้แฟนๆ ชาวไทยได้ชมเป็นครั้งแรกก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปร่วมกับแฟนๆ ชาวไทยที่มาร่วมในงานเขาดาวทั้งนี้ลิซ่ายังได้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ ชาวไทยโดยเธอกล่าวว่าสวัสดีค่ะลิซ่านะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและก็มีความสุขและก็ขอขอบคุณบลิงลิลลี่ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ลิซ่าส่วนชาวไอคอนสยามก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ Happy New Year ค่ะ บลิซ่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดบุรีรัมย์มีชื่อเกิดว่าปราณปรียา แต่ภายหลังเปลี่ยนเป็นลลิสาจากการทายทักของหมอดู มีความหมายว่าผู้ที่ได้รับการยกย่องและมีชื่อเล่นในวัยเด็กว่าป๊อกแป๊กและลิสและลิสตามลำดับ ลิซ่าอาศัยอยู่กับมารดาชื่อจิตทิพย์เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์และพ่อเลี้ยงชื่อมาโคบรุตไวเลอร์ มาโกบรัตไวเลอร์ ชาวสวิสเป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหารและผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทย ลิซ่าสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประภามนตรีหนึ่งและสองเมื่ออายุสี่ขวบลิซ่าเริ่มหัดเต้นและลงแข่งขันในเวทีต่างๆรวมถึงโครงการ To Be Number One และได้เข้าร่วมทีมนักเต้นวีซาคู วีซาคู ซึ่งต่อมาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทีมได้เข้าแข่งขันในรายการ แอล จี Entertainer ล้านฝันสนั่นโลกทางช่อง เก้า และได้รางวัลพิเศษประเภททีม นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงในโครงการสามคุณธรรมนำไทยซึ่งจัดโดยศูนย์คุณธรรมและได้รับรางวัลรองชนะเลิศครั้นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นลิซ่าเริ่มสนใจอุตสาหกรรมเคป๊อปและอยากเป็นศิลปินเกาหลี เธอยังแสดงความชื่นชมต่อบิ๊กแบงและ ทู เอนวัน และปรารถนาว่าตนอยากประสบความสำเร็จเหมือนกับวงดังกล่าว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วาย จี Entertainment มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก จากผู้สมัครราว สี่พัน คนลิซ่าเป็นคนเดียวที่ผ่านการคัดเลือกและได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะออดิชั่น เธอยังสร้างความประทับใจให้กับกรรมการชื่อแดนนี่อิมแห่งวงวันไทม์ ซึ่งภายหลังเขาออกมาชื่นชมถึงความมั่นใจบนเวทีและทัศนคติหลังเวทีของเธอ